ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Happy Life นะ ความสุขที่คุณผลิตเองได้นะคะ by Oakie นะคะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่ด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเนาะ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยอะที่บางครั้งอะมันเหมือนแบบทะเลาะกับแฟน แล้วเราก็มีอาการที่เหมือนรู้สึกว่า เฮ้ย เลิกกันเถอะ เลิกกันเถอะ หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสถานการณ์เป็นแบบไหนเหตุผลคืออะไรนะคะ แต่คือด้วยความที่ ครูก็เคยเป็นคนหนึ่ง และก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เคยพบเจอกับเรื่องราว เช่นนี้เหมือนกันนะคะ กับการที่เรานะคะ ปากไว ในการที่เราบอกว่าเลิกกันเถอะ ทีเนี้ยไอ้คำว่าเลิกกันเถอะอะ เรารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะค่ะ สิ่งที่มันทำให้เรานะคะ มีพฤติกรรมเนาะ แล้วก็พูดจาแบบนี้ออกไป จริงๆแล้ว ความรู้สึกอะไรนะคะ หรือ ความคิดอะไรที่เรารู้สึกกับตัวเองอะ มันขับเคลื่อนให้ตัวเราอะค่ะ พูดแต่เรื่องราวแบบนี้ ทีเนี้ยไอ้ช่วงแรกๆอะ เวลาที่เราบอกเลิกอะค่ะว่าเลิกกันเถอะ ฉันไม่ไหวแล้ว พอแล้วสิ่งเหล่านี้ พอพูดไปเรื่อยๆเนาะ พูดไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ใช่ไหม ว่าเฮ้ย พอถึงเวลาจริงๆอะ แม่งเลิกจริง <laughs> ทีเนี้ยพอเลิกจริงปุ๊บนะคะ งานเข้า เพราะว่าเวลาที่เรามีปัญหา เวลาที่เรามีความโกรธ เวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่ไหวแล้วอะ เราก็เลยพูดไปเพราะอารมณ์ แล้วเวลาที่เราพูดไปเพราะอารมณ์อะค่ะ ด้วยแฟนเราเนี่ยนะ เขาฟังบ่อยๆเข้า บ่อยๆเข้านะคะ เขาก็มีความรู้สึกว่า เออ สงสัยมันคงต้องจบแล้ว เพราะว่า เราจะใช้วิธีบางวิธีนะคะ ที่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกร้องความสนใจนะ ว่าเฮ้ย ฉันไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมแบบนี้ ที่บอกได้นะคะ เพราะแบบนี้ เพราะว่าเคยเป็นนะคะ ครูเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็น แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเป็นคนที่ปากไวมาก แต่เผอิญเนี่ย ยังมีความโชคดีอยู่ตรงที่ว่าแฟนของครูนะคะ ไม่ได้บ้าจี้ ว่าเฮ้ยมึงบอกเลิกครั้งที่เก้า เก้าสิบเก้าแล้ว อีกครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นครั้งที่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่างั้นเลิกกันเลย คืออันเนี้ยก็คือถือว่ามันเป็นความโชคดี แต่ในกรณีของบางคนนะคะ มันไม่ได้มีความโชคดีอยู่นะตรงนี้ ตรงที่ว่าเราพูดไปด้วยความที่คะนองปาก เราพูดไปด้วยความที่เรารู้สึกว่ามันเกิดอารมณ์อ่ะ มันมีความที่เราเศร้าเสียใจ ผิดหวัง หรือเราอยากจะรู้สึกอะไรบางอย่างว่า เอ๊ะ เขารู้สึกอะไรกับเรา เขาคิดยังไงกับเรา ทีเนี้ย สิ่งเหล่านี้นะคะ อารมณ์นะ อารมณ์นะคะ ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ อันนี้เห็นแสงเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเช็คเสียงนิดนึง อันนี้เสียงได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ลืมเช็คเสียงคุยเพลิน โอเค เสียงได้ มา ทีเนี้ยนะคะ ก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เราพูดไปเนาะ รากฐานของอารมณ์จริงๆนะคะ รากฐานของอารมณ์จริงๆกับการที่เราพูดไปอันนั้นอะ คือหนึ่งเลยนะ เราเกิดจากการเรียกร้องความรัก เราเกิดจากการเรียกร้องความรัก เพราะว่าเวลาที่เรานะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ดีพอ ในบางกรณีนะ เรารู้สึกถึงการที่เราเนี่ยไม่ดีพอ เรารู้สึกถึงว่าเรา เอ่อ เราไม่ดีพอ เขารักเราไหม เขาสนใจเราหรือเปล่า แล้วพอเราเกิดปัญหาขึ้นสิ่งนี้ค่ะ ในกรณีที่ครูเคยเป็นนะ คืออยากจะหนีปัญหา ก็เลยพูดตัดปัญหาเลย ไม่อยากจะแก้ปัญหาแล้ว เลิกไปเลย เลิกไปเลย แต่อันนี้มันเป็นนิสัยที่เรากำลังบ่มอะค่ะ บ่มที่มันทำร้ายตัวเอง โดยอัตโนมัติ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเออมันเป็นคำยอดฮิตแล้วมันก็เบื่อแล้ว ที่เราเนี่ยไปทิ่มแทงทำลายเขาตลอดเวลา จนเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวที่จะทนน่ะ แล้วเขาก็ไปอะนะคะ เลยอยากให้เราเนี่ยกลับเข้ามาเข้าใจในทุกๆครั้งที่เรามีปัญหา กับแฟนหรือว่าเรารู้สึกอะไรสักอย่างนึงพฤติกรรมที่เขาทำกับเราแล้วเรารู้สึกไม่โอเคนะคะ ก่อนที่เรานะจะลั่นวาจาออกไปวาจาประกาศสิทธิ์ของเราเนี่ยนะออกไปว่าเลิกกันเถอะนะคะ ให้เราจับ ความคิดความรู้สึกนั้นให้ทันนะคะ ให้ทันแล้วกลับเข้ามาเข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่ฉันเนี่ยกำลังที่พูดออกไปเนี่ย มันเกิดจากความที่ฉันเนี่ย รู้สึกถึงความ ไม่ดีพอในตัวเองคำว่าไม่ดีพอในตัวเองเนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงกับการที่ว่า ฉันเหมาะสมกับความรักนี้หรือเปล่า เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาไม่รักฉันหรือเปล่า เขาทำแบบนี้ เพราะว่าเขาเห็นคนอื่นดีกว่าใช่ไหม อันนี้นะคะคือมันเป็น ต้นต่อมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ลากลึก นะ บางทีเนี่ยเราอาจจะมองข้ามนะคะแต่ถ้าเรารู้นะว่าเรารู้แล้วเราเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ที่เราพูดไปอ่ะ เราแค่ต้องการความรักเราแค่ต้องการเป็นคนสำคัญ เราแค่ต้องการจะเป็นใครคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเห็นเรา พอเรารู้แล้วใช่ไหมคะ สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราอะ วิธีแก้นะคะ วิธีแก้ที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ กับการที่ติดนิสัยบอกเลิกบอกเลิกนะคะ คือการที่เราเนี่ย จำเป็นที่จะต้อง มีความรักให้กับตัวเองให้ได้ การที่เราจะมีความรักให้กับตัวเองให้ได้เนี่ย เราต้องรู้เลย เพราะว่าไอ้พฤติกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกพูดจาประชดประชัน หรือการรู้สึกงอนอะไรพวกเนี้ย คือ มันมีรากความรู้สึก มันมีรากอารมณ์ของมันอยู่อะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ฉันทำไปแบบเนี้ย ฉันอยากได้ความสนใจ จริงๆแล้วเนี่ย ที่ฉันทำไปแบบเนี้ย ฉันอยากได้ความรัก จริงๆแล้วที่ฉันทำไปแบบเนี้ย เพราะฉันอยากให้เขากลับมาเห็นฉัน ให้ความสำคัญกับฉัน ดูแลฉัน ปฏิบัติกับฉันให้ดีกว่าเดิม ทีเนี้ยค่ะ เวลาที่เราเนาะ เมื่อกี้ได้ฟังครูได้เอ่อยกตัวอย่างไปนะคะว่าปฏิบัติกับฉันสิ รักฉันสิ ดูแลฉันสิ ทำไมไม่พูดจาดีๆกับฉัน ทำไมไม่บอกรักฉัน ทำไมไม่คิดถึงฉัน ทำไมไม่ซื้อของขวัญให้ฉัน ทำไมไม่พาฉันไปในที่ต่างๆที่ฉันอยากจะไป เห็นไหมคะ เวลาที่เราเนี่ย ไปโฟกัสสิ่งเหล่านี้ มันคือการที่เรากำลังโฟกัสกับ สิ่งที่มันเป็นปัจจัยภายนอก สภาพแวดล้อมภายนอก เมื่อเราได้โฟกัสสภาพแวดล้อมภายนอก ปัจจัยภายนอกอะค่ะ เราจะไม่สามารถควบคุมสถานการณ์อะไรได้เลย เพราะว่าเรากำลังที่จะไปพึ่ง กับสิ่งนั้นและพยายามที่จะไปเปลี่ยนสิ่งนั้นให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการ แล้วเวลาที่มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะ เราก็มาตัดพ้อต่อว่าถูกไหม ว่าเฮ้ยเขาไม่รักฉัน เขาไม่ดีกับฉัน เขาไม่เขาเปลี่ยนไป ทำไมแบบนั้น ทำไมแบบนี้ แล้วเวลาที่เรานะคะ อยู่ในจุดจุดนี้ คือให้ทุกคนกลับเข้ามาเข้าใจว่า วิธีแก้ง่ายๆ คือกลับเข้ามารักตัวเองให้เป็น นี่คือเป็น คือมันเป็น มันเป็นอารมณ์รากฐานที่ทุกคนน่ะมีพฤติกรรมแบบเนี้ย เพราะคำนี้คำเดียว อยากได้ความรัก ทีเนี้ยเวลาที่เราอยากได้ความรักจากคนอื่นนะคะ แล้วเรามีคำพูดนะคะ เรามีคำพูด เรามีความคิด เรามีความเชื่อบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราไม่เป็นที่รัก เรามันไม่ใช่ เขาอาจจะไม่รักเราเหมือนเดิม เวลาที่เรามีพื้นฐานความคิดแบบเนี้ย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้กับเรานะ ไม่ว่าเขาจะรักในแบบภาษารักของเขา ไม่ว่าเขาจะ เอ่อดูแลปฏิบัติกับเรายังไงนะคะ แล้วเรามีความเชื่อของเราแบบเนี้ยว่าเราไม่ดีพอ ให้เขาทำขนาดไหน มันก็ไม่เต็ม ให้เขาเติมเราแบบไหน มันก็ไม่มีวันที่จะเต็มถัง นะ ใครที่อยากจะมีความรักดีๆนะคะ อยากจะมีความรักดีๆ อยากจะให้คนรักเก่าเนี่ยกลับมา เพราะว่าปัญหานะ ปัญหาส่วนหนึ่งในชีวิตของคนเราเวลาที่เรามี คนรักอยู่เนาะ แล้วทีเนี้ยคนรักอันเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว บอกเลิกแม่งตลอดเลยไปดีกว่า กลับเข้ามาแก้ง่ายๆค่ะ กับการที่เราเนี่ย จะไปคาดคั้นเขาเนาะ จะไปคาดคั้นเขา จะไปคาดหวังในสิ่งที่เขาเนี่ยจะต้องทำให้เราเนี่ยพอใจ ให้เราเข้ามากลับดูกลับมาดูแลตัวเองว่าเออเราอยากได้ความรักจากเขาใช่ไหม เราเราอยากได้ความรักจากเขาใช่ไหม แล้ววิธีไหนล่ะที่ฉันเนี่ยจะให้ความรักตัวเองได้ เราอยากได้คำพูดดีๆกับเขาจากเขาใช่ไหม แล้วคำพูดอะไรล่ะที่ฉันรู้สึกว่าฉันพูดกับตัวเองแล้วฉันรู้สึกดี เราอยากไปเที่ยวใช่ไหม แล้วที่ไหนล่ะที่เราอยากจะไป เริ่มต้นสิ่งเหล่านี้ก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้ทันทีว่าชีวิตนี้คุณควบคุมได้ แล้วเวลาที่เราเนี่ยจะเรียกแฟนเก่ากลับมา อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง เพราะว่าแฟนเราเลิกไปด้วยเหตุผลนี้ตรงที่ว่าเราไม่มีความรักให้กับตัวเอง แล้วเรากำลังที่จะไปพึ่งพาเขาตลอดเวลา ไม่มีใครอยากจะให้เหมือนแบบว่าดูแลใครด้วยความที่เขารู้สึกว่ามันเป็นภาระ ทุกคนอยากมีความรักที่ดี อยากมีความรักที่สวยงาม อยากมีความรักที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันแล้วมันคูณสอง มันไม่ได้มีความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยอันนี้ฉันจะต้องดูแลคนนี้ ถ้าเขาไม่มีความสุข ฉันจะรู้สึกแย่ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันทำให้เราเนี่ยหนัก แล้วความหนักอันนี้มันทำให้ความรักของเราเนี่ยไปไม่ได้ไกล ถ้าเราอยากจะมีความรักที่ดี มีความรักที่ไปได้ไกลนะคะ เรากลับเข้ามาดูแล และรักตัวเองให้เป็น ถ้ามันเกิดอารมณ์ขึ้นมาว่าเฮ้ย กำลังจะงอนแฟน และกำลังจะพูดคำนี้ออกไปนะคะ ว่า บอกเลิกเลิกกันไปเลยไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วหรืออะไรประมาณนี้ให้ถามตัวเองว่าทำไมถึงบอกเลิกทำไมกำลังถึงจะพูดคำนี้ เมื่อเราถามตัวเองแล้วทำไมถึงจะบอกเลิกทำไมฉันถึงต้องพูดคำนี้วะเราจะได้คำตอบขึ้นมาว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ย เขาพูดจาไม่ดีเขาไม่ได้บอกรักฉันเขาไม่ได้พาฉันไปเที่ยว เขาเอ่อลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้เราจะรู้ต้นตอว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะพูดไปพฤติกรรมที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ย เบื้องลึกเบื้องล่างเนี่ยมันคืออะไร รากฐานของปัญหาจริงๆมันคืออะไรนะคะพอเรากลับเข้ามาเข้าใจแล้ว กลับเข้ามาเริ่มต้นที่ตัวเอง แก้ที่ตัวเองเมื่อคุณเริ่มกลับเข้ามาแก้ที่ตัวเองเริ่มที่ตัวเองได้นะทีนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเรียกคนรักเก่ากลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่ เราสามารถกลับเข้ามาทำขบวนการโปรเซสที่ ไม่ได้ไปจุดธูปเนาะไม่ได้ใช้ไสยศาสตร์นะคะแต่ใช้ลักษณะจิตวิทยา กับการที่เรากับการที่มันเป็นจิตใต้สำนึกเราเรากำลังทำงานกับเขาถึงขั้นระดับจิตใต้สำนึกถึงระดับ การทำงานของสมองของเขาอะค่ะเพราะว่ากระบวนการที่ครูได้สอนนักเรียนและครูมีอยู่เนี่ยมันเป็นกระบวนการแบบนี้จริงๆแล้วเขาก็ได้ทำการ study ออกมานะคะหลายๆเคสแล้วด้วยหลายๆเคสเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จที่ไม่ประสบความสำเร็จคือไม่ได้กลับมา เริ่มต้นอย่างจริงจังและไม่ได้กลับมาเริ่มต้นที่ตัวเองเพราะว่าเวลาที่เราไปโฟกัสว่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนู้นเขาทำไมเขาเป็นอย่างนั้น มันทำให้เราโฟกัสผิดจุด นะทีนี้เหตุผลนะคะเวลาที่เราจะมีความรักนะคะเรียกคนรักเก่ากลับมาได้ ยังไงเราก็ต้องมาดูปัจจัยด้วย ว่าเฮ้ย ไอ้ที่เราจะกลับไปเนี่ย ผู้ชายคนนี้ ดีมากพอไหมนะคะผู้ชายคนนี้ดีมากพอไหมกับการที่เรา จะ ทำขบวนการนี้นะทำโปรเซสนี้แล้วไปเรียกแฟนเก่ากลับมา แต่ถ้าเรากลับไปนะคะด้วยความสัมพันธ์ที่แย่ๆด้วยความสัมพันธ์ที่ผู้ชายไม่ให้เกียรติด้วยความสัมพันธ์ที่เราเป็นคนไร้ค่าคนไม่มีความหมายเขาไม่เห็นคุณค่าเราผลักไสไล่ส่งหรืออะไรก็แล้วแต่ ต้องเข้ามาเข้าใจนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายผู้ชายคนนี้ติดการพนันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่แฮปปี้เลยอะ แล้วเรายังจะกลับไปอ่ะอันนี้ต้องเข้าใจ ว่าไอ้ที่เรากลับไปเนี่ยมันกลับไปเพราะว่าเราเหงา หรือว่าเพราะเราอยากจะดึงความสุขเก่าๆกลับมานะคะอันนี้เดี๋ยวครูจะมา อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะเกี่ยวกับทฤษฎีเวลาที่เราเรียกแฟนเก่ากลับเนี่ยมันมีหลายคนที่ เอ่อไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ย คิดว่าเรากลับไปเจอสถานการณ์แย่ๆความรักแย่ๆเรื่องราวแย่ๆแล้วเราจะกลับไปทำไมแต่ในกรณีที่คนที่เขาอยากจะกลับไปอะค่ะ คือมันเป็นความรู้สึกที่เราอยากกลับไปเพราะเราอยากกลับไปแก้ตัว เรารู้ว่าเราคือฝ่ายผิด แล้วเขาคือคนที่ดีคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามีค่า รู้สึกคุ้มอะกับการที่เราเนี่ยจะลงทุนครั้งเนี้ยแล้วกลับไปหาเขา รู้สึกว่าชีวิตนี้ถ้าเรากลับไปแล้วเนี่ยมันเป็นความรักที่อยู่คนเดียวก็มีความสุขมาสองคนก็ความสุขคูณสอง อันนี้คือความรักที่ดีความรักที่ใช่ แต่ความรักอะไรที่เรารู้สึกว่า เรากลับไปแล้วมันเป็นความรักที่เราต้องหารสองนะ มันไม่ใช่แล้วนะคะมันเป็นการที่เรากำลังโฟกัสผิดทาง นะเวลาที่เราจะเรียกแฟนเก่าเพราะว่า เรียกแฟนเก่าเรียกกลับมาได้ค่ะเวลาที่คนมาจะมาเรียนกับครูนะครูเลือกนักเรียนนะคะไม่ไม่ต้องต้องสัมภาษณ์ก่อนด้วยว่าสิ่งที่เขาจะเอากลับไปเนี่ยไม่ได้ไปเรียกผัวคนอื่นกลับมานึกออกไหมสิ่งหนึ่งนะคะแล้วสิ่งที่สองก็คือ พฤติกรรมของผู้ชายคนนั้นอ่ะมันคุ้มค่าไหมกับการที่เราจะทำกระบวนการนี้ทำสิ่งนี้เราจะไม่หลับหูหลับตาเราจะไม่ทำอะไรในในลักษณะที่ว่าเราไม่ให้เกียรติตัวเองเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเราไม่รักตัวเองอันนี้เข้าใจตรงกันเนาะแล้วก็มาทบทวนนะคะกับการที่ว่า เลิกนิสัยกับการที่บอกเลิกนะคะบอกเลิกจนติดปากแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วเราก็รู้สึกเสียใจกับพฤติกรรมแบบนี้ของเรา เวลาที่ใครอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะยังไม่ได้เลิกกันแต่รู้รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยพูดบ่อยมากแล้วก็พูดทุกครั้งเลยแล้วก็เรียกร้องทุกครั้งเลยแค่กลับเข้ามาทำการบ้านกับตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ฉันพูดแบบนั้น พูดไปเพราะอะไรวะ พูดไปแบบนั้นเพราะว่าฉันต้องการอะไร จากเขา เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการอะไรจากเขาอะค่ะ เราจะเริ่มต้นได้ถูกว่าเรา จะให้อะไรกับตัวเรา อันนี้เข้าใจนะคะเมื่อเรารักตัวเองเป็นนะคะ เราจะดึงดูดคนที่เขาก็รักเราอย่างที่เรารักตัวเองเช่นเดียวกันอันนี้ครูพูดเสมอ นะอยากได้อย่างไหนให้ปฏิบัติกับตัวเองอย่างนั้นอยากได้ความรัก ให้บอกรักตัวเองก่อนอยากให้คนอื่นกอดให้กอดตัวเองก่อน อยากให้คนอื่นมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะคะ ให้ตัวเราก่อนนะคะ วันนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็คือ คิดว่าอันนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเอง จบที่ตัวเอง มันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งเข้าใจนะคะ เข้าใจเข้าถึง แล้วก็เข้าทุกสิ่งทุกอย่างกับคนรอบข้างว่าอ้อ เฮ้ยจริงๆแล้วอะ โลกภายนอกเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นกับฉันนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยนะ มันเกี่ยวขึ้นกับตัวฉัน มันเกี่ยวกับความเชื่อของฉัน มันเกี่ยวกับ mindset คำพูดของฉัน เท่านั้นเอง นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงนะ พรุ่งนี้นะคะมาเจอกันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ เราก็จะใครมีคำถามอะไรนะ ส่งเข้ามาคำถาม ส่งคำถามมาที่ให้ครูได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ แอด นะคะ Happy Life by Oakie นะ แล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะคะ ส่วนวันนี้ มาส่งพลังงานให้กับทุกๆคนเท่านี้นะคะ อยากได้แฟนเก่ากลับมา อยากจะให้เขาทำยังไงนะคะ กลับมาเริ่มที่ตัวเอง รักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองอะค่ะ ความชัดเจนจะมา เพราะคุณจะรู้ว่าอะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ อะไรที่ใช่ในชีวิตคุณ อะไรที่ไม่ใช่ในชีวิตคุณ เพราะว่าคนรักตัวเองนะคะ จะไม่ยอมให้ใครมาข้ามเส้น ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเขตที่เราห่วงห้าม เขาจะมีจุดยืนของเขา และเมื่อเขามีจุดยืนของเขาทุกคนจะให้เกียรติคุณอย่างที่คุณให้เกียรติตัวเองนะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ ส่งพลังความรักให้กับทุกคนนะคะ ส่งซันเซ็ตมองไม่เห็น <laughs> ท้องฟ้า พอดีคนข้างนอกเสียงดังเลยเข้ามา ข้างในนะคะ โอเคนะ ยังไงเจอกันนะจ๊ะ ส่งพลังแล้วก็ส่งความรักให้กับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจมีอะไรนะคะ เข้ามาติดต่อสอบถามแล้วก็ฝากคำถามไว้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขสำหรับวันศุกร์นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ